Mercedes-Benz C200 AMG 1.5 นะครับผมตัว 9G Tronic หรือ 9 เกียร์ของเรานี่เองนะครับผม 1 เครื่อง1,500เล็กประหยัดน้ำมัน 9 เกียร์ยิ่งประหยัดไปใหญ่นะครับผมพวงมาลัยเดิมนะครับผมไม่มีรอยแหวนไม่มีรอยถลอกนะครับผมเบาะหนังตึงเปี้ยะนะครับตรงเนี้ยให้ดูตรงรองน่องแทบจะไม่ค่อยมีใครใช้เลยนะครับชมวิววิกวิวสาวสวย เป็นรถที่มีเสน่ห์เขาให้ลำโพง Burmester มาให้เราด้วยนะครับรถสปอร์ตคูเป้ราคาไม่ข้าม 2 ล้านนะครับผมล้านกลางๆ คุณก็ได้ขับแล้วนะครับผมกับเจ้า Mercedes-Benz C200 AMG 1.5 9G Tronic คันนี้นะครับผมจะเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากใสมากแค่ดูในคลิปเนี่ยเงาตาแตกแล้วนะครับผมเจ้าของมือเดียวไมล์ 40,000 โลไปชมกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เต็นท์เก้วอนงกลการรถบ้านมือสองโคราชนะครับผมวันนี้พระสุมาป้ายยาประชาชนพี่น้องทั้งหลาย <laughs> เป็นนักการเมืองเลยนะครับใครอยากได้ C Coupe 2 ประตูหล่อๆแบบนี้รถมือเดียวป้ายแดงไปใช้บ้างครับยกมือนะครับผมคันนี้นะครับไมล์ 40,000 โล Mercedes-Benz C200 AMG 1.5 นะครับผมตัว 9G Tronic หรือ 9 เกียร์ของเรานี่เองนะครับผม 1 เครื่อง1,500เล็กประหยัดน้ำมัน 9 เกียร์ยิ่งประหยัดไปใหญ่นะครับผมแต่ว่า 1.5 เนี่ยมันอาจจะขับแล้วไม่เร้าใจเท่าเครื่อง 2,000 แต่ผมบอกเลยว่าขับดีช่วงล่างตึงอัตราเร่งดีไม่แพ้กันเลยนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าด้วยนะครับฉะนั้นลูกค้าใครกำลังหาอยู่นะครับผมสำหรับ C Coupe แบบนี้สวยๆแบบนี้มือเดียวป้ายแดงเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้มาที่เต็นท์เก้วอนงได้เลยหรือว่าโทรหาพระสุได้เลย 0954916353 ราคาไม่แพงล้านเลยกลางๆไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผมผิวพรรณเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อพระสุรับประกันเอาช่างมาเช็คได้เอาสำเนาไปเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว AMG กระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับผมแล้วก็จะมีความโครเมียมนะให้สวยหรูเข้ากับตาม Mercedes-Benz หน่อยนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ 6 จุด ด้านหลัง 6 จุด แล้วก็โคมไฟคู่หน้ายังใสไม่มีการแตกรายงาไม่มีการถอนแกะขยับหรือชนหนักใดๆนะครับผมมีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วก็ไฟดูสิไฟหน้าเขาค่อนข้างสวยสง่ามากๆเป็น multi-beam LED เป็นไฟอัจฉริยะของทาง Mercedes-Benz เลยนะครับผมเป็นไฟที่ตัวท็อปสุดๆที่เขาให้มาสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะสังเกตว่าหลังจากที่เรามีเซ็นเซอร์แล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องอากาศเห็นไหมมันจะเป็นช่องอากาศเข้าตรงนี้แล้วจะเป็นรูอากาศออกตรงเนี้ยเขาทำมาทำไมตัวกันชนด้านหน้าเขาเรียกว่า downforce ครับผมเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยเขาจะกดหน้ารถเราเนี่ยให้ลงฉะนั้นอัตราเร่งดี นะช่วงล่างก็ต้องดีด้วยนะครับผมการควบคุมรถก็ต้องดีด้วยนะครับการทรงตัวรถฉะนั้นลมเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะกดรถแล้วออกทางช่องนี้ทำให้ขับขี่ดีขึ้นคมขึ้นดีขึ้นนะครับเนี่ยเขาคำนวณมาหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีโครเมียมเป็นลิ้นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยอ่ะกระจกเดิมด้านบนเป็นซันรูฟนะครับผมไม่มีแตกรายงาไม่มีร้าวใดๆนะครับผมรถสภาพพร้อมใช้งานพร้อมส่งถึงหน้าบ้านสไลด์ได้เลยแม็ก AMG ครับขอบ19ยางมิชลินปี23โอ้โห ปีใหม่แล้วนี่ใหม่ไหม
ไม่ค่ะ
โอ้โหใหม่เจี๊ยบนะครับด้านบนก็จะเป็นหลังคาซันรูฟบานเบลเลอร์เลยนะครับผมนะไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่กระจกมองข้างเป็นแบบ LED trim โครเมียมนะครับผม slope coupe ลงมาทำให้ตัว body รถดูสวยดูยาวดูกว้างเนาะนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้เล็กไปไม่ได้ใหญ่ไปผู้หญิงใช้ผู้ชายใช้ในเมืองกำลังพอดี เปิดประตูมาตรงนี้เป็น keyless นะครับผมแล้วก็จะมีโครเมียมตัดทำให้หรูขึ้นดูดีขึ้นจะได้เป็นกระจก frameless มาแล้วนะครับผมคู่หน้าทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมเวลาเปิดประตูเปิดกระจก ขับ พี่หล่อไหมน้องอันนะ พี่หล่อไหมน้องรับลมหนาวไงรอค่ะนะรอ โบนัสจะออกเดี๋ยวชมหล่อใหญ่เลยนะครับผมนะตอนนี้ก็จะเป็นกระจกแบบ frameless นะครับผมก็เปิดปิดแบบไร้ขอบนะแล้วภายนอกสีดำอย่างที่เราบอกภายในเป็นสีแดงสวยงามหรูติดแกรมถ่ายลง IG ได้เลยนะครับ มา สวยงามครับ body เดิมสะโพกเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำขอบประตูไม่มีรอยกระเทาะหินดีดใดๆนะครับผมหรือว่าไปกระเทาะกับรถคันข้างๆหรือกำแพงใดๆเจ้าของเก่าค่อนข้างดูแลดีมากๆเป็นผู้หญิงใช้นะครับผมรถมือเดียวป้ายแดงไฟท้ายเป็น Full LED นะครับผม diffuser หลังแบบท่อคู่สไตล์ AMG นะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้กล้องหลังจะซ่อนอยู่ตรงนี้ถ้าเป็น C Class กดไม่ได้ถ้าเกิดเป็น E Class ถึงจะกดได้แล้วมันจะปุ๊บขึ้นมาตัวนี้เป็นตัวท้ายไฟฟ้านะครับเป็น kick sensor ก็ได้เปิดได้ที่รีโมทก็ได้หรือว่าในรถก็ได้แต่เราจะทดลองเปิดในรถให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าในการ kick sensor เนี่ยในการ kick sensor เราต้องดับรถก่อนแล้วก็ล็อกรถเป็น safety ของเขานะครับนะ ด้านหลังตรงนี้สามารถใส่ของได้ลึกและกว้างมากๆสำหรับใครที่มีกระเป๋าเดินทาง2ใบใหญ่ๆใส่ได้เลยแต่ถ้าเกิดจะใส่ถุงกอล์ฟอยากขับรถ2ประตูคูเป้แบบนี้ไปตีกอล์ฟดึงสลักตรงนี้ปึ๊กเดี๋ยวเบาะตรงนี้เห็นไหมเขาจะพับลงเป็นเบาะแถวตอนนั่งตอนกลางนะครับผมก็จะทำให้ขยายห้องโดยสารได้กว้างขึ้นใส่ถุงกอล์ฟได้สบายสบายคุณเคยเห็นไหมล่ะ ขับ2ประตูไปตั้งแคมป์อ่ะ โอ้โหผมยอมใจเขาจริงๆขับไปเขาใหญ่อ่ะขับ2ประตูไปใส่เต็นท์นั่งกัน2คนเต็นท์ยาวๆก็โอ้เก้าอี้ <laughs> สุดยอดเท่จริงๆปะเดี๋ยวผมพาไปดูความกิฟต์ภายในกันต่อนะครับ ภายในเจ้า C200 นะครับผมคูเป้คันนี้ <laughs> กว้างยาวใหญ่เข้าคอนเซ็ปต์นะครับผมก็ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถที่ 2 ประตูคูเป้ใช้งานได้จริง Daily Use ในชีวิตประจำวันได้นะครับผมแนะนำ C-Class คันนี้เลยนะครับมาเนี่ยให้ดูความเนี้ยบของเขาพวงมาลัยเดิมนะครับผมไม่มีรอยแหวนไม่มีรอยถลอกนะครับผมเบาะหนังตึงเปี้ยะนะครับตรงเนี้ยให้ดูตรงรองน่องแทบจะไม่ค่อยมีใครใช้เลยนะครับผมส่วนมากเขาจะใช้คนเดียวแผงประตูซ้ายขวาไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเป็นรถที่ใหม่มากๆเหมาะกับคำว่าไมล์ 40,000 โลจริงๆนะครับผมอ่ะขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านบนลงด้านล่างก่อนเลยแล้วกันนะครับผมด้านบนหลังคาเขาที่เป็นซันรูฟเขาจะมีม่านปิดให้1ชั้นนะครับผมสำหรับกันแดดกันความร้อนหรือว่าพวกไอระอุความร้อนนี่เองนะม่านตัวนี้เอาอยู่นะครับผมแล้วก็ไม่ย้วยไม่ยุ่ยตึงเปี้ยๆขออนุญาตเปิด1ชั้นปั๊บไวมากนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บพอเปิดเนี่ยถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยก็พอร้อนบ้างนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องกังวลหลังคาเขานะครับผมเป็นหลังคาที่มีฟิล์มมีสารกันความร้อนอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวเปิดอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ นี่ ใหญ่ๆบานเบลเลอร์เลยนะครับผมเอาไว้แบบขับรับลมชมวิววิกวิวสาวสวย เป็นรถที่มีเสน่ห์รถ2ประตูเนี่ยเป็นรถที่มีเสน่ห์เป็นรถที่น่าใช้น่าขับอีกคันหนึ่งเป็นผมว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนาะนะฮะมันมีเสน่ห์มันคลาสสิกขับไปมองดาวไปไม่ต้องมองถนนหรอกมองดาวมองดาว นะมองถนนครับมองถนนอันนี้รับลมเฉยๆพอนะครับนะเปิดมาปิดได้นะครับผมนะสะดวกสบายโรแมนติกนะครับต่อมาลงมาครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะหนังพรีเมียมของทาง Mercedes-Benz เลยตัวเบาะรองน่องคุณมาดูเองเลยนะครับผมตัวรองน่องเนี่ยแทบจะไม่มีรอยยับรอยย่นใดๆนะครับผมใช้กันคนเดียวแบบนานๆทีถึงจะมีคนมานั่งฝั่งซ้ายนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเบาะ bucket seat นะครับผมสีแดงเชอรี่นะครับแผงประตูก็เป็นสีเบาะเบจเดียวกันนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าสามารถ Memory Seat ได้ข้างละ3จุดนะครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าคุณพ่อเข้ามานั่งก็ปรับเมมคุณพ่อเบอร์1ถ้าเกิดคุณแม่เข้ามานั่งก็เบอร์2แฟนเข้ามานั่งก็เบอร์3นะครับผมฝั่งคนนั่งก็สามารถ Memory Seat ได้เหมือนกัน3จุดเหมือนกันก็จะมีไฟ Ambient Light ตามคอนโซลแผงประตูซ้ายขวานะครับและที่สำคัญคันนี้ให้ออปชั่นมาค่อนข้างดีนะครับผมในเรื่องการฟังนะครับเขาให้ลำโพง Burmester มาให้เราด้วยนะครับผมเป็นแบรนด์ลำโพงระดับโลกเลยฟังไพเราะเสนาะหูนะฮะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ควรต้องมีในรถทุกคันคืออะไรรู้ไหมคุณฝ้ายที่ใส่แว่น ทุกวันนี้แดดแรงต้องมีแว่นใส่ตอนขับรถใช่ไหมบางรุ่นบางคันก็ไม่ได้มีมาให้คันนี้มีมาให้มาถือว่าดีมากๆนะครับผมมีมาให้ถือว่าดีมากๆมีไฟส่องสว่างมีมาให้นะครับผมนะที่บังดงบังแดดสีดำมีไฟส่องสว่างมาให้ทั้งคนนั่งและคนขับแล้วก็กระจกมีมาให้ทั้งคนนั่งและคนขับนะครับผมถือว่า ทุกอย่างที่ต้องการอ่ะมีให้ครบมีให้คุณเลือกสรรได้กระจกตัดแสงออโต้ดีเพราะรถเราเตี้ยเนาะเวลาแบบ Fortuner ขับมาฟับสาดไฟมาเปี้ยงถ้ามันไม่ตัดแสงออโต้เราแสบตาแน่นอนนะครับอันนี้ก็ช่วยหักเหของแสงได้ดีขึ้นนะครับมาคอนโซล ไม่มีเหนียวนะครับผมแอร์แบ็กมีทั้งคนนั่งคนขับเสา A เสา B แอร์แบ็กราวแอร์แบ็กด้านหลังคือ everything airbag jingle bell มีแอร์แบ็กรอบคันความปลอดภัยอย่างนี้ไมล์คันนี้นะครับผม 41,421 นะครับผมตัวหน้าจอไมล์ก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลเลยนะครับผมก็สามารถดู service ได้ service ตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกดูแบบ cooling ก็คือ น้ำหล่อเย็นนะครับผมนะ น้ำมันเครื่องเกณฑ์เท่าไหร่ขาดเหลือไหมนะครับผมสามารถดูที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือว่ามีการแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับผมเลื่อนไปก็จะเป็น trip A trip B Navi นะฮะเรดิโอโทรศัพท์ได้หมดเลยเราสามารถที่จะเล่นลูกเล่นเหมือนหน้าจอกลางเนี่ยอยู่ที่หน้าจอเรือนไมล์ได้เลยแล้วก็ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้3โหมดก็คือสปอร์ต แล้วก็เปลี่ยนเป็นคลาสสิกแล้วก็ progressive นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมชอบแบบหน้าจอแนวสปอร์ตมากกว่ามันเล้ากว่ามันดีกว่าตัวนี้ได้ตัว EQ Power ในการต่อเกียร์ในการให้กำลังผ่านเกียร์เนี่ยมีมาด้วยนะครับผมก็ทำให้การขับขี่ smooth ขึ้นดีขึ้นขับแรงขึ้นพอสมควรอ่ะพวงมาลัย AMG ครับจับกระชับมือมี Paddle Shift มาให้เป็นพวงมาลัยใหม่แล้วมี touchpad ให้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ติดฟิล์มมาที่ตัวพวงมาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฝั่งขวาเป็น limit Cruise Control นะฮะก็จะมี touchpad ที่จะสามารถควบคุมที่หน้าจอได้ฝั่งซ้ายรับสายวางสายแล้วก็จะเป็น touchpad ควบคุมที่หน้าจอตรงกลางได้เช่นเดียวกันก็จะมี Navi Radio พวกการเชื่อมต่อต่างๆ Connect Apple CarPlay Android Auto Mercedes มีการตั้งค่าในรถต่างๆนะครับผมพวกไฟ Ambient Light 64 เฉดสีก็เข้ามาตั้งในนี้ได้หรือว่าเราจะตั้งเป็นเมนูภาษาไทยก็ได้เช่นเดียวกันแอร์แยก2ฝั่งอุณหภูมิซ้ายขวานะครับผมเป็นแบบ Dual Zone ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มลัดต่างๆตรงนาฬิกาตรงเนี้ยเขาได้ติดสติกเกอร์มาให้หมดละกันรอยพวกสีดำ piano black เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเขาติดสติกเกอร์มาให้แล้วจากเจ้าของเดิมถือว่าใส่ใจดูแลได้ดีมากๆนะครับนี่ตรงนี้ก็ติดมาให้แล้วนะแล้วก็ตัวนี้มีโหมดการขับขี่อยู่5โหมดก็คือ Individual ตั้งค่าเอง Sport Plus นะครับผม Sport Comfort นะครับแล้วก็ Eco อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบการใช้เลยอันนี้จะเป็นกล่องมีมาให้นะครับผม Parking Sensor เซนเซอร์เปิดปิดหรือว่าแม้กระทั่งระบบถอยจอดเองคันนี้ก็มีมาให้นะครับผมคอนโซลไม่มีรอยถลอกใดๆแล้วก็เป็นคอนโซลแบบลายไม้ละที่ใส่แก้วมีให้2ใบตรงนี้ก็ใส่ของเก็บของชาร์จแบตได้เป็น USB มีมาให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นรถที่ดีคันนึงน่าใช้น่าขับด้านหลังเนี่ยสามารถใส่คาร์ซีทแบบเสียบกลึกก็เข้าได้เลยนะครับผมเป็นตัว ISOFIX สามารถใส่คาร์ซีทได้2ที่นั่งใหญ่ๆสบายๆเลยสำหรับท่านใดแบบมีบุตรหลานอยากเปลี่ยนรถเล็กรถใหญ่นี่หิ้วคาร์ซีทมาใส่ได้เลยสบายๆไปมาขออนุญาตพาลอง นั่งด้านหลังดูนะครับผมตัวเล็กๆแบบผม <laughs> จะนั่งไงหรือเปล่า ปึ๊บหย่อนขาไป โอ้ยเหมือนนั่งรถแคปอ่ะเหมือนนั่งรถกระบะแคปอ่ะ นะ ปึ๊บ นะด้านหลังมีแอร์หลังให้ลำโพง Burmester มีที่วางแก้วมีมาให้นะครับผมอ่ะ ขออนุญาต ยื่นมือมาตรงนี้ได้ไหมตากล้องอ๋อ ดูดีนะ หัวก็นิดหน่อย ไอ้นี้เบาะคือให้คนด้านหน้านี่นั่งสบายเลยถ้าเอนขึ้นมาหน่อยขาก็ไม่ติดนะครับเบาะก็จะเป็นแบบตัว L slope ลงมาแบบนี้ก็ถามว่าน่าเกลียดไหมก็ไม่ได้น่าเกลียด4คนนั่งกันแบบ4คนไปกินข้าวใกล้ๆไปห้างๆอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดขับเป็นชั่วโมงนี้ก็มีเสียวอยู่มีลุ้นแต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆก็นั่งได้ครับเดี๋ยวไปสรุปราคาค่าตัวหน้ารถกันรู้สึกตัวเล็กตัวน้อยนะครับอันนี้เบาะเขาก็จะ slope อ่ะเป็นไฟฟ้าใบดันไปด้านหน้าให้ แล้วคุณก็รอดูผม <laughs> ในการออกรถ ออกว่าตรงโอ้โหเข่าก็แก้มเลยอึ๊บ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงครับนี่เยินโฉมห้องเครื่องหน่อยยังไม่ได้ล้างเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับผมอันนี้เครื่อง 1.5 นะครับผม184 แรงม้านะครับผมตัวเทอร์โบตัวนี้ก็ขับดีขับสนุกอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันดีตัว9เกียร์ด้วยก็ทำให้การสับเกียร์เนี่ยได้ประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้นนะครับผมนะน็อตเดิมทุกจุดเลยเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพาช่างมาเช็คมาดูได้เลยนะครับผมอ่ะ ปิดลงแบบนี้มาขออนุญาตขอสรุปราคาค่าตัวของเจ้า Mercedes-Benz C200 AMG ตัว 9G Tronic คันนี้นะครับผม 1,790,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศยินดีรับเทิร์นยินดีรับซื้อรถลูกค้าทุกรุ่นทุกราคาเลยนะครับถูกใจโทรมา 0954916353 0954916353 ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะวันนี้ประสูลาไปก่อนสวัสดีครับ